ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องขอ ขอแนะนำคลาสนี้ว่าคือคลาสชื่อ
อ่าเทคนิคการขายนะครับฝ่าวิกฤตพิษโควิดธุรกิจต้องรอด
เทคนิคการขาย ค่ะธุรกิจต้องรอดนะคะ
นะครับ
ด้วยครูแพทย์เองนะคะแล้วก็โค้ชตั้มนะคะร่วมกับมูลนิธิรามาธิบดีนะคะในโครงการป้องกันและช่วยเหลือสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ครับ
มูลนิธิรามาธิบดีนะคะต้องขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะจากทางโรงพยาบาลที่ ได้เอื้อเฟื้อแล้วก็ร่วมกันประชาสัมพันธ์
อืมครับ
ในครั้งนี้แล้วก็ยินยินดีให้เราเนี่ยได้ รับบริจาคเพื่อมูลนิธิต้องขอขอบคุณท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธรานะคะท่านคณบดีแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีซึ่งท่านเป็นประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิรามาธิบดีค่ะ
ครับอ่าและท่านที่สองนะครับอ่าคุณพันศิรีนะครับคุณากรไพบูลย์ศิรินะครับผู้จัดการมูลนิธิรามาธิบดีนะครับเป็นที่ปรึกษาผู้อำนวยการสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์นะครับ
ค่ะแล้วอีกท่านหนึ่งนะคะซึ่งขาดไม่ได้เลยค่ะ แพทย์หญิงวิไลธนสารอักษรนะคะท่านเป็นอาจารย์พิเศษหน่วยโรคผิวหนังคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีซึ่ง ครูแพทย์ก็ได้โทรเรียนปรึกษากับท่านหลายอย่างในเรื่องของโครงการนี้ต้องขอขอบคุณท่านมากๆที่เป็นสะพานบุญใหญ่มากนะคะให้ทุกคนมาได้มาพบกับเราในวันนี้ค่ะ
เนาะ นะครับ
ก่อนอื่นขอแนะนำตัวสั้นๆนิดเดียวนะคะว่าครูแพทย์เป็นใครอะไรมาจากไหน
ยังไม่มีใครรู้จักครูแพทอีกเหรอครับ
<laughs> ก็คงต้องมีบ้างนะคะ
<laughs> นะครับ
<laughs> รู้จักกันปะเนี่ยรู้จักเนาะอืม ก็คือครูแพทย์นะคะมีฉายาว่าช่างภาพล้านวิวนะคะเมื่อสองปีกว่าที่แล้วครูแพทย์ไปออกรายการเจาะใจกับพี่สัญญาคุณากรมานะคะก็ได้สอนเทคนิคการถ่ายภาพแล้วคลิปนั้นก็เป็นคลิปที่แชร์กันประมาณห้าล้าน
อืม
ห้าล้านครั้งก็เลยได้ฉายาได้ฉายาว่าช่างภาพล้านวิวครูแพทย์ขออนุญาตพูดถึงตัวเองนิดนึงว่าอยู่ครูแพทย์เนี่ยอยู่ต่างประเทศมา
อื ม อ๋อ
มายี่สิบกว่าปีนะคะก็มาเมืองไทยได้ประมาณสักสี่ สี่ปีนะคะตอนนี้กลับมาเมืองไทยซึ่งครูแพทย์ก็อาจจะแบบพูดภาษาไทยงงๆบ้างเล็กน้อยสับไปสับมาแต่แต่เข้าใจนะคะเออเอออาจจะมีความเปิ่นตรงนี้บ้างก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะคะ
ครับ
ครูแพทย์อยู่ต่างประเทศก็เป็นช่างภาพมากว่า ยี่สิบ ปีนะคะก็ได้บินทั่วโลกถ่ายภาพให้กับบุคคลสำคัญหลายท่านอย่างเช่นประธานาธิบดีบิลคลินตันนะคะเซอร์ริชาร์ดเบรนสัน
อืม ครับ
เจ้าของสายการบิน Virgin Airlines หรือ Virgin Fitness
อือ หือ อือหือ
นะคะแล้วก็ผู้บริหารต่างๆทั่วโลกนะคะ
ครับ
ซึ่งก็บินเป็นนกเลยค่ะตอนนั้นบินไปบินมาบินมาบินไปแต่ตอนนี้อยากกลับเมืองไทยเพราะว่าคุณพ่ออายุเยอะแล้ว
อืมครับ
นะคะก็กลับมาเมืองไทยแล้วก็มาสอนถ่ายภาพนะคะแล้วก็ยังรับ ถ่ายภาพให้กับท่านผู้บริหารรวมทั้งสอนคลาสอย่างวันนี้ค่ะสอนคลาสให้คนทุกคนได้ความรู้นำไปใช้กันนะคะ
ครับ
แล้วก็มีสตูดิโอให้เช่านะคะ
อ่าครับอืม
กิจกรรมทางสังคมก็มากมายค่ะทำหนักกว่าทำอาชีพตัวเองอีก
อ๋อ
<laughs> โอเคนะคะ นี่ก็เป็นกลุ่มลูกค้าย่อยๆนะคะ ที่พอจะมีเวลาใส่โลโก้ แล้วก็แต่ละสถาบันให้เกียรติให้โลโก้ ที่ครูแพทได้ทำงานด้วยที่เมืองไทยนะคะ
อืม
อันนี้ขอแนะนำทางคุณตั้มมั่งค่ะ
ได้ครับครับสวัสดีครับอ่าผมชื่อวรัตน์นะครับหรือชื่อตั้มนะครับก็เป็นในส่วนของบริษัทนะครับ Digital Agency นะครับผมใช้คำว่าบริษัทของผมเนี่ยมีสามบริการหลักๆแล้วกันนะครับก็มีในส่วนของหนึ่งก็ก็คือเป็นให้คำปรึกษานะครับในส่วนที่สองเนี่ยก็เป็นการสอน private นะครับในส่วนที่สามก็คือให้บริการคือทำให้เลย นะครับซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเป็นออนไลน์ทั้งหมดครบวงจรครับก็ของของผมนี่จะค่อนข้างมาทางออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็มา
อืม
ผมเห็นโครงการนี้ก็ต้องรีบวิ่งมาหาครูแพทเลยครับเพราะครูแพทเนี่ยก็จะมีลูกศิษย์นะครับหลายๆคนที่บอกว่าเฮ้ยฉันถ่ายภาพแล้วฉันจะขายของยังไง นะครับตรงนี้ผมก็เลยขอขอร่วมด้วยนะครับมามามานิดนึงครับมาขอมาให้ความรู้นะครับเพิ่มเติมซึ่ง
อืม แหมก็พูดเกินไป <laughs> เชิญมาค่ะคุณตั้มนี่แพทต้องเชิญมานะคะ
นะครับก็ต้องใช้คำ นะครับก็ถือว่าวันนี้ก็เต็มที่เพราะว่าด้วยประสบการณ์ของผมนะครับในส่วนของด้านการตลาดนะครับแล้วก็ด้วยด้วยในส่วนของ
อืม
เครื่องมือการตลาดออนไลน์อันนี้ผมใช้ว่าตอบโจทย์ทุกคนนะครับวันนี้ก็เต็มที่ถ้าเกิดใครมีคำถามนะครับก็แชทเข้ามาถามได้เลยสำหรับธุรกิจนะครับหรือการตลาดตัวเองก็ได้นะครับ ยินดีทั้งหมดเลยครับเนาะ โอเคนะครับ ถัดไปอันนี้เป็นลูกค้าคร่าวๆนะครับก็ของผมมีดูแลให้กับธุรกิจที่ทั้งเล็กกลางใหญ่มีทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายย่อยดูให้หมดหรือบางท่านที่ยังไม่พร้อมผมว่าให้คำปรึกษาฟรีด้วยนะครับทุกวันนี้ก็โทรมาวันละประมาณสิบสายขั้นต่ำครับก็ให้ความรู้เยอะนะครับก็ไม่คิดตังค์ด้วยนะครับเพราะอยากให้ทุกคนลงเงินกับการตลาดได้อย่างถูกต้องนะครับ ถัดไปอ่าอันนี้เป็นสตูดิโอครับนะครับของครูแพทที่เรานั่งอยู่เนาะนะครับก็ผมใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังครับครูแพทสตูของเรา
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
เออใช้ว่าคำว่าสตูของเราไม่ได้ครับต้องต้องสตูของครูแพทครับ
<laughs> ตอนนี้เราไลฟ์กันอยู่นะคะ ซูมไลฟ์กันอยู่ที่ Pat Chan Studio นะคะ เลียบทางด่วนรามอินทราเป็นสตูดิโอ
นะครับ
เป็นสตูดิโอไว้เช่าพร้อมอุปกรณ์ไลฟ์สดอย่างที่ทุกคนเห็นกันณที่นี้นะคะ
ครับ ผมไม่ค่อยกล้ากระดิกครับ
เพราะว่า
หลอดไฟดวงละ เจ็ดพัน ครับ ครูแพทบอกหลอดไฟดวงละ เจ็ดพัน ผมไม่ค่อยกล้ากระดิกสักเท่าไหร่ครับ ทุกอย่างค่อนข้างอุปกรณ์ค่อนข้างพรีเมียมทั้งหมดนะครับ
คืออยากให้งานออกมาดี
ครับ
อืม
นะ
อ่ะ
นะครับโอเคก็แนะนำสตูดิโอเผื่อบางท่านสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับของครูแพท
ค่ะ แล้วถัดไปก็คือต้องขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ
ครับ
ที่ได้ร่วมบริจาควันนี้ แล้วก็ได้ร่วมมาอยู่ในห้องแชทกัน
อืม
ในห้องซูมกันวันนี้ที่มาเรียน
ครับ
ก็ทุกท่านเป็นผู้ใจบุญ นะคะ ที่ได้ร่วมสมทบทุนกันมาจะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นผู้ที่เสียสละแล้วก็ให้นะคะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ก็ยังเป็นวันหยุด
อ่าวันหยุดด้วยวันนี้วันเสาร์นะครับบางคนต้องใช้เวลากับที่บ้านนะครับครอบครัวหรือบางคนต้องทำงานด้วยนะครับบางคนบอกในแชทเลยครับว่าขอแลกเวลากับเพื่อนได้ไหมเพื่อที่จะมาเรียนได้อย่างเต็มที่นะครับหรือบางคนบอกเรียนจนถึงบ่ายสามแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูย้อนใหม่ได้ไหมโอ้โหทุกคนไฟสุดฤทธิ์วันนี้วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนครับที่สละเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ขอ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาอันมีค่านะคะ ในวันเสาร์นี้มาอยู่ร่วมกันนะที่นี้นะคะ แล้ววันนี้นอกจากที่เราจะแชร์สิ่งต่างๆที่ให้ท่านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ใน Facebook นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการถ่ายภาพหรือว่าข้อคิดหรือการ set up Facebook
ครับ
นะคะ ให้เข้าใจมุมมองว่าเราควรจะต้องเริ่มต้นยังไงก่อนที่เราจะเริ่มขายของออนไลน์กันนะคะ เราก็ยังมีนะคะ
ครับ
จะขอแนะนำว่าเราจะมีเราจะมีคลาสวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเป็นคลาสที่เราจริงๆได้เปิดอบรมอยู่แล้ว
ครับ
อาจจะขอบอกถึงเรื่องคลาสนี้ในระหว่างสอนแล้วก็ตอนจบของการสอนนะคะ ขออนุญาตนะคะ
เผื่อเผื่อบางท่านสนใจ
เผื่อบางท่านสนใจใช่ค่ะ
นะครับเพราะเราสอนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึง
ค่ะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
นะครับอันนั้นก็จะเป็นเชิงลึกเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ลึกครับไม่แพ้กัน
วันนี้วันนี้ก็เยอะมากเลยค่ะ เผื่อเผื่อใครอยากลึกไปกว่านี้ ลึกไปกว่านี้ก็ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ได้นะคะ
นะครับ
โอเคค่ะ
โอเค
เงื่อนไข อ่ะโค้ชตั้มบอกเงื่อนไขกติกาของการเข้าห้องเรียนก่อน
วันนี้ผมใช้คำว่า ขอความร่วมมือแล้วกัน
ค่ะ
นะครับที่ถ้าเกิดบางท่านสะดวกเปิดกล้องนะครับช่วงแรกก็ได้นะครับทำไมเราต้องเปิดกล้องเพราะผมอยากได้เอ่อกำลังใจจากพวกเราครับที่ไปถึงมือคุณหมอนะครับทีมแพทย์ที่เขากำลังเหนื่อยอยู่
ใช่ ใช่
นะครับเราจะมีมีวันหนึ่งที่เราจะไปหาทีมแพทย์ที่มูลนิธิด้วยนะครับซึ่งเราจะเอาภาพหรือกิจกรรมของที่เราสอนวันนี้นะครับ
ค่ะ
ไปมอบให้กับท่านแล้วก็เงินบริจาคนะครับซึ่งบริจาคไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณถ้าเกิดสรุปเมื่อวานนะครับอยู่ที่ประมาณ
ค่ะใช่ ค่ะ
แปดหมื่น
แปดหมื่น ค่ะโอ้
นะครับ
แปดหมื่น ขอบคุณค่ะอุ้ยดีใจ
ประมาณนะครับ ทุกท่านบริจาคเข้ามาที่อยู่ที่ประมาณ
อืม
แปดหมื่น เดี๋ยวเราจะสรุปตัวเลขให้อีกทีนึงนะครับเผื่อบางท่านอาจจะมีแบบเอ่อฉันร่วมบุญไปแล้วอาจจะมีโชค
ค่ะ อ่า
<laughs> บางท่านอาจต้องการเลขครับ <laughs> เนาะก็อยากให้เปิดเปิดกล้องนิดนึงช่วงแรกอยากถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็อยากเราจะได้เห็นหน้าค่าตากันนะครับเผื่อมีโอกาสมาเรียนที่สตูด้วย
เออ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับส่วนอย่างที่สองครับอาอาจจะรบกวนถ้าเกิดบางท่านนะครับอยากสอบถามโดยการพูดนะครับพูดคุยกับเราเลยนะครับให้กดปุ่มที่
อือฮึ ค่ะ
React
ค่ะ
นะครับมันจะมีปุ่มให้ยกมือ
ปุ่มให้ยกมือฟึ๊บเป็นเครื่องหมายยกมือแบบนี้นะคะ
นะครับ อ่า จะเป็นเหมือนอยู่ในคลาสแล้วยกมือเรียนนะครับซึ่งทีมงานผมก็จะไปกดนะครับแล้วก็เปิดไมค์ให้ถามพูดคุยกับเราได้เลย
อือฮึ ใช่ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ทำได้หรือปกติตอนนี้ก็เป็นการพิมพ์แชทได้นะครับสามารถพิมพ์แชทได้ปกตินะครับหรือบางท่านเนี่ยครูแพทเขาจะมีรูปนะครับในการสอนแล้วก็ถ้าเกิดบางท่านเนี่ยต้องการส่งรูปตัวเองมาให้ครูแพทช่วยหน่อยนะครับตรงเนี้ยส่งเข้ากลุ่มไลน์ที่เราให้ไว้
อ่า ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นง่ายๆขอความร่วมมือสี่ข้อนี้ได้ไหมครับ
ได้ไหมคะ
เนาะน่าจะได้อยู่แล้วครับเพราะทุกคนเต็มที่นี่เห็นรูปแต่ละคนเนี่ยครับขึ้นมาหล่อเหลาเอาการทุกคนนะครับ
อืมอืม อืม โอ้ ดีใจได้เห็นหน้าทุกคนนะคะ เปิดกล้องเป็นกำลังใจว่าเราว่าเราอยู่ด้วยกันนะคะ
อ่านะครับโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวผมรบกวนนะครับก็เราจะเอาภาพพวกเนี้ยไปเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์
อืม ใช่เราก็จะไปให้ทางทีมแพทย์ดูนะคะว่าทุกคนส่งส่งภาพมาให้กำลังใจกับทีมแพทย์นะคะขอให้ทุกคนเปิดกล้องยิ้มหวานๆไว้นะคะ
อ่า นะครับ ยิ้มหวานหนึ่งทีแล้วผมขอทำเป็น mini heart ครับ
อ่าทำ mini heart
mini heart อ่าโอเคครับ
อ่า mini heart ขึ้นมาเร็ว
นะครับ
<laughs> ทุกท่านโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
<laughs> ขอ mini heart ครับ
ชอบชอบ mini heart ค้างไว้นะคะ
ครูแพทครับครูแพทจะมีคลาสเซลฟี่ด้วย
มีค่ะ
ต้องเอียงยังไงครับครูแพท
เอียงนะคะ mini heart นะคะ ถ้าเรายกขึ้นมาแล้วมันบังหน้าอย่างนี้ไม่เอานะคะ
อ่า
ต้องลงมาใต้คางนะคะ
ใต้คางอยู่ตรงใต้คาง
ต้องลงมาใต้คางนะคะแล้วถ้าเรานั่งตรงๆอย่างเงี้ยตัวเราจะดูป้านๆหนาๆนะคะ มีเอียงนิดนึงนะคะ
โอ้โห เอียงผมต้องเอียงตามด้วยไหมครับ
มีเอียง มีเอียงนิดนึงนะคะ อืมอืม
อ่าแล้วยังไงต่อครับครูแพท
เห็นไหมไหล่นะคะ ไหล่กับมือเนี่ยอยู่ในฝั่งเดียว
ไหล่
เห็นไหมไหล่ไหล่ไหล่ข้างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ครูแพทเอาไหล่ซ้ายผมไหล่ขวาเพราะฉะนั้นผมต้องยกมือเลยครับ
อืม คือถ้ายกมือซ้ายไหล่ขวาขึ้น
อ่า อ่าโอเค
ไหล่ขวามาถ้ายกมือขวาไหล่ซ้ายออกใช่ถูกต้องก็จะเห็นไหล่แล้วก็เห็น
ครับ ไหล่ซ้ายโอเค แล้วผมละโอเค อ่า
mini heart
โอเค
อย่างนั้นตัวก็จะบางดูเรียวนะคะ <laughs> แล้วถ้าใครมีกล้องต่ำที่แบบกล้องอยู่ข้างในก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรโยกโยกตัวชะโงก <laughs> โยก
ชะโงกชะโงก
ชะโงกตัวไปหากล้องนิดนึงบอกแล้วภาษาไทยเพี้ยน
อ่า
<laughs> อย่างนี้เนาะนี่ถ้าเกิดกล้องอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะถ้าเกิดกล้องอยู่ด้านหน้าก็
โอเค อ่า อือหือ
ด้านนี้เลยค่ะ
อือหือ
จิกหน้าเล็กน้อยเออ
อ่ะจิกหน้าด้วย อ่ะขอค้างไว้สักครู่เนอะเพราะว่า
นี่เป็นเทคนิคเล็กๆให้ตัวท่านดูบางลงนะคะดูดูเพียวลงนะคะ
ดูบางครับ
ถ้าอย่างเงี้ยป้านเลยค่ะมาเต็มเหลี่ยมมาเต็มเหลี่ยมเลยค่ะอย่างเงี้ยแล้วอย่างงี้นะคะ
อ่า อ๋อจะดูตัวใหญ่ใช่ไหมดูตัวใหญ่ไปนะฮะ
เห็นไหมกูไปยิ่งตัวเล็กได้เลย
<laughs>
mini heart ไว้นะคะ
ผมว่าต้องมีลูกศิษย์ที่เคยเรียนกับครูแพทอะอยู่แล้วนะครับที่เป็นคลาสพวกนี้เป็นคลาสอะไรนะครับครูแพทเซลฟี่
มีค่ะมีค่ะ ค่ะ เป็นคลาสเอ่อสมาร์ทโฟนค่ะ
อ่า
สอนเอ่อสอนเป็นคลาสสอนถ่ายรูปด้วยมือถือ
อ่าก็จะมีเทคนิคเยอะมาก
มีเทคนิคเยอะมากแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีคลาสต่อก็คือเป็นคลาสเซลฟี่
อ่าเซลฟี่ด้วย
สอนถ่ายเซลฟี่กันแบบจริงจังมาก
โอเคครับทุกท่าน
<laughs> โอเค
ทีมงานถ่ายเรียบร้อยไหมครับ
ทีมงานถ่ายเรียบร้อยไหมคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับถ้าเกิดถ้าเกิดท่านไหนเออไม่สะดวกแบบเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ว่าต้องเลี้ยงลูกไปด้วย
อืม
นะครับก็ปิดกล้องก็ได้ไม่เป็นไรครับ
อืม
<laughs> ถ้าเกิดมี
ช่วงให้นมนะคะ ปิดกล้องได้ค่ะ
<laughs> อันนั้นไม่เป็นไรครับเนาะ
โอเค อ่ะ เรามาเข้าบทเรียนกันเลยนะคะ ตึงดึง ไอ้
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมคะ
<laughs> ผมใช้คำว่าครูแพทหลังจากนี้ชั่วโมงครึ่งเต็มๆนะครับใครปวดฉี่กั้นไว้ก่อน
พร้อมไหมคะ อือฮึ ค่ะ
นะครับ <laughs> ผมขอเลยปวดฉี่กั้นไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะเราจะมีช่วงพักเบรกให้สิบสิบประมาณสิบนาทีนะครับเพื่อไปพักเบรกตรงนั้นซึ่งตรงนี้เนื้อหาครูแพทจะอัดแน่นเลย
ค่ะ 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 ปึกเลยค่ะ
นะครับ
อัดแน่นเหมือนเมคอัพบนหน้าเลยค่ะตอนนี้
ถ้าเกิดมี <laughs> นะครับถ้าเกิดมีท่านไหนสงสัยก็แชทเข้ามาได้เลยนะครับตามตามขอความร่วมมือตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้
ลุยเลยครับครูแพทเดี๋ยวผมเรียนไปด้วย
โอ โอเคค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูแพทก็จะมาสอนเรื่องนะคะว่าถ่ายภาพอย่างไรให้ตอบโจทย์ออนไลน์เห็นไหมหัวข้อเก๋ไหมเก๋เนาะอืม
โอเคครับ
เพื่อเพิ่มยอดขาย Facebook อันนั้นการเพิ่มยอดขายนะคะ ก็เป็นเรื่องของทั้ง การเข้าใจเทคนิคของการทำ Facebook
ครับ
Ad
อืม
ใช่ไหมคะ แล้วก็ใน ad นั้นน่ะสิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือภาพนะคะ
อืมครับ
ไม่ถ้าถ้าเราไม่มีภาพที่ดึงดูดพอสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยอาจจะโดนมองข้ามทั้งๆที่มันเป็นสินค้าที่ดีและบริการที่ดีมากๆดังนั้นเนี่ยถ่ายภาพอย่างไรให้ตอบโจทย์ออนไลน์วันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะ
อืม
เริ่มด้วยการที่เราจะต้องแบ่งนะคะครูแพทย์ขอแบ่ง ว่าเรามีทั้งสินค้านะคะและงานบริการ ภาพสองอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ใครมีภาพที่เป็นใครมีกิจการที่เป็นสินค้าบ้างคะ ให้พิมพ์ว่าสินค้านะคะ และใครมี ธุรกิจที่เป็นงานบริการบ้างช่วยแชทเข้ามาบอกหน่อยค่ะว่าสินค้าและบริการนะคะ สินค้านะคะครูแพทย์ดูแชทไปด้วยนะคะ
พิมพ์มาได้เลยครับ
พิมพ์มาได้เลยนะคะว่างานของท่านเป็นสินค้าหรือบริการนะคะ
หรือบางท่านจะเขียนว่าเป็นสินค้าอะไรก็ได้
เออเออใช่เป็นสินค้าสินค้าอะไรดี
เป็นสินค้าอะไรเลย อะไรเลยก็ได้ นะครับอย่างเช่นเป็น
ขายกล้อง
อ่าเครื่องสำอางได้ไหมครับ
อ่า ขายเครื่องสำอาง
อาหารเสริม
อาหารเสริม
นะครับรองเท้าผ้าใบมือสอง
อ่าได้หมดอ่าขายอะไรกันคะสิน
นะครับ ผมเห็นแวบๆมีบางท่านเป็นขายเอ่อบริการ
เสื้อผ้า อ่า ผลไม้เครื่องดื่ม
อ่า
ค่ะ อ่าส่วนใหญ่จะเป็นสินค้ากันนะคะ ขายสินค้าอะไรพิมพ์เข้ามาให้หน่อยนะคะ
อืมบางคนทั้งคู่เลยครับมีทั้งสินค้าและบริการ
มีหอพักเฟอร์นิเจอร์อ่า สินค้าหมูอบกรอบโหดีนะว่าผ่านมื้อเที่ยงมาแล้ว
เออ
<laughs> ขายสินค้าหรือบริการด้านใดกันนะคะ โอเค ภาพนี้นะคะ เราจะแยกเป็นเรื่องของภาพสินค้าและภาพของงานบริการ
<laughs> ไม่เหมือนกันเหรอครับครูแพท
เหมือนกัน ได้บ้างแต่บางข้อไม่เหมือนกันการถ่ายภาพเหมือนกันแต่การจัดเรียงไม่เหมือนกัน
อ่า อืม